ดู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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยดูดูดู อัศจรรย์มากเลยอะโลกนี้ โอเคก็สวัสดีครับผมChaPhimนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมรีวิวถ้วยร้อนทั้ง3กล่องใช่ไหมครับแล้วผมรีวิวไปแค่กล่องเดียว คลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวอีก1กล่องนะครับเป็นกล่องที่2นะครับ เพราะว่าท้ายคลิปผมได้บอกไว้ว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวถ้วยร้อนอีก1กล่องนะครับแล้วก็อีก1กล่องผมจะรีวิวอีกคลิปถัดไปนะครับทุกคน ก็ไม่รอช้านะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็หิวมากๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2:10 ไม่ใช่ สองทุ่ม 18 นาทีนะครับรู้สึกว่าหิวและสมองเบลอมากๆไม่เป็นอันการรอช้านะครับ ก็ไปรับชมกันได้เลยครับ นี่นะครับเป็นกล่อง ไม่ใช่กล่อง เป็นถ้วยที่2นะครับ ถ้วยที่2ของเราก็จะเป็นอุด้งหมูสับของพิมรี่พายนะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่อร่อยมากๆหม่าล่าอร่อยสุดๆเลยนะครับแล้วก็เผ็ดมากๆผมลืมบอกไปนะครับ ว่ายิ่งกินยิ่งเผ็ดนะครับแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับ ไอ อุด้งหมูสับผมก็ไม่เคยกินมาก่อนนะครับ เนี่ยคือครั้งแรกของผมเลย เดี๋ยวผมจะมากินให้ทุกคนดูพร้อมๆกันเลยนะครับว่ามันจะอร่อยแค่ไหนนะครับ ผมก็ขอเตรียมตัวสักแป๊บหนึ่งนะครับขอแกะกล่องใส่ถ้วยน้ำร้อนให้มัน น่ารับประทานกันนะครับ
What? What the fuck?
ตอนนี้ผมก็ได้แกะ ถ้วยร้อนถ้วยที่2เสร็จเรียบร้อยนะครับ เหมือนว่า ไอ้คลิปที่แล้วผมไม่ได้ปิดฝาใช่ไหม เหมือนผมเห็นรูตรงกลางตรงนี้ครับ มันน่าจะปิดฝาได้นะครับแล้วผมก็เหมือนจะโง่นะครับคลิปที่แล้ว ก็ภายในกล่องนะครับเหมือนเดิมนะครับจะมีอันนี้จะเป็นเส้นอุด้งนะครับ อันนี้จะเป็นผักนะครับเขียวๆเหมือน ไม่ใช่หรอกมั้ง แล้วต่อไปก็จะเป็น เดี๋ยวขอคำก่อนนะทุกคน น่าจะเป็นเนื้อสัตว์นะครับ ในนี้ก็จะมี อันนี้จะเป็น ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็มีช้อนมีส้อมให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อันนี้ครับจะเป็นถุงทำความร้อนนะครับที่ใส่น้ำเข้าไปแล้วมันจะปุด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 เลย โอเค ก็ใส่ถุงร้อนเข้าไปก่อนนะครับ ถุงทำความร้อน ใส่เสร็จแล้ว แล้วก็จัดเตรียมเครื่องปรุงก่อนนะครับ มันเป็นเส้นแห้งมากนะครับ เฮ้ย ทำไมความรู้สึกมันเหมือนเป็น <laughs> เหมือนพลาสติกเลยอ่ะ ดูดิ ดูดิทุกคน โอเค แล้วก็ใส่เส้นพลาสติกเข้าไปนะครับ แล้วอันนี้ก็จะน่าจะเป็นหมูสับนะครับ นี่ อุ้ยหอมหอม มีเห็ดหอมด้วยอ่ะ จะกินน้ำซุปน้ำหมักเขานี่อร่อยนะครับ คลิปที่แล้วนะ ไม่ใช่คลิปนี้ คลิปนี้ยังไม่ได้กินเลยบอกอร่อยแล้วอ่ะ อันไหนอร่อยผมก็บอกอร่อยนะครับ อันไหนไม่อร่อยก็คือไม่อร่อยนะครับ ผมจะไม่มาเฟกให้ทุกคนดูนะครับ เพราะว่าถ้าทุกคนซื้อไปแล้วมัน ไม่อร่อยนะครับ มันก็จะ ดู ไม่น่าเชื่อถือแล้วอะไอช่องเนี้ย กลายเป็นช่อง อวยอาหารแล้วอะ โอเค ต่อไปก็ใส่น้ำนะครับ จะได้ร้อนๆ มันเยอะยังวะ โอเค น่าจะได้แล้วนะ ไอ้ได้นี่คือ น้ำนะครับ ดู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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยดูดูดู อัศจรรย์มากเลยอะโลกนี้ โอเคนะครับ เมื่อกี้กล้องมันตัดไปนะครับ ผมขอประทานโทษทุกคนด้วยนะครับ ผมก็จะมาพูดให้ทุกคนฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ น้ำซุปเขามันมีความเข้มข้นนะครับ ผมได้กินไปบางส่วนแล้วนะครับ ก่อนที่จะรู้ตัวว่ากล้องมันตัดไป น้ำซุปเขาเข้มข้นหอม แล้วก็จะมีเห็ดหอมนะครับ มีผักมีสาหร่ายนะครับ แล้วก็จะมีหมูสับด้วยนะครับ คือแบบเส้นเขา มันใหญ่มากอะทุกคน ดูดิ เส้นมันเลอะเลยอะ
Oh no!
กินกี่รอบก็ฟินนะครับ ของพิมรี่พายเนี่ย เขาดูใส่ใจผู้บริโภคดีนะครับ ไม่แม้กระทั่ง รสชาตินะครับ ปริมาณ แล้วก็ความสะอาดนะครับ ความสดใหม่ด้วย เขา เหมือนเขาทำยังไงไม่รู้ว่าเขาแพ็กเกจมาแบบ เก็บความสดใหม่ไว้ได้ดีมากเลยนะครับ ดีที่สุดของเขาแล้วอะ แล้วก็ถ้าพิมรี่พายดูคลิปนี้อยู่นะครับ ผมขอบอกไว้ว่าคุณทำได้อร่อยมากๆเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะหาเห็ดหอมให้ดูนะครับ นี่ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า มันจะมีเห็ดหอมกับหมูสับนะครับ มันจะมีสาหร่ายด้วย เส้นดูดิ ให้มาใหญ่โตอลังการมากๆ ถ้าทุกคนสนใจที่จะลิ้มลองแบบผมนะครับ สามารถไปสั่งที่ เพจพิมรี่พายได้เลยนะครับ จะได้ลิ้มลองความอร่อยแล้วก็ความแปลกใหม่แบบผมนะครับ นี่ดูหมูเป็นก้อนเลยอันเนี้ย แล้วเขาปรุงรสก็คือแบบมัน คืออุด้งแท้ๆเลยอะครับ แล้วก็ถุงทำความร้อนเขานี่ทำงานได้ดีมากๆนะครับ 10 นาทีผ่านไปแล้วมันยังมีแบบควันผุดๆๆออกมาอยู่เลยอะ น้ำก็แบบเดือดพล่านมากเลย สุดยอดไปเลย ก็คลิปนี้ผมไม่ขออะไรมากนะครับ ผมขอคนละ1ไลค์นะครับ คนละ1แชร์นะครับ แล้วก็คนละ1ติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
I'm better off dead. It's always the same. I'm better off dead.